นี่นธีได้ของเล่นใหม่มาครับ
เอา
เอา
เอาที่ตัด
เอาที่ตัดได้ไงมันไม่มีที่ไม่ต้องตัดครับ
เอา
ตัดมันก็จะพังสิครับลูก
เอาที่ตัดมาตัวท
นธีรู้ไหมคืออะไรครับ
ี
นธีรู้หรือเปล่าว่าคืออะไรครับ
อะไร
อ่า นธีลองตั้งดู ลองตั้งกลับด้าน กลับด้านดู พลิกกลับด้านดู คืออะไรครับ
นี่คือ ที่นั่ง
ที่นั่ง เก่งมากเลย โอ้โห ที่นั่งนธีเหรอเนี่ย เท่ฝุดๆเลยอ่ะ โอ้โห แม่ซื้อให้นธีเหรอ โอ้โห หล่อจังเลยอะที่นั่งอ่ะ โอ้โห นั่งเลยอ่ะ เท่จัง โอ้โห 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 แม่ซื้อให้นธีเหรอครับ อืม เท่ฝุดๆเลยอ่ะ ไหนโชว์หน่อยสิ มันเป็นรูปอะไรบ้างเนี่ย
ไปมูเมน
เฮ้ย รูปสไปเดอร์แมนเหรอ ดูดีๆ ดูดีๆ มีรูปอะไรบ้าง
ว่าเวน
ไหน ไหน รูปอะไรบ้าง นี่รูปอะไร
อันนี้ลูกว่าแสน
รูปอะไร ดูดีๆ
ลูกว่าอะไร
ปลาหมึกหรือเปล่า
อะไร
รูปปลาหมึกหรือเปล่า
ก็
ครับ
อะไร
ก็ใช่ไงครับ รูปปลาหมึกหรือเปล่าครับ
อะไร
รูปปลาหมึกครับ
อันนี้ไง
นี่อะไร นี่อะไร
นี่บู
เออปู นี่อะไร
นี่จะอะไร
อะไรล่ะครับ
อะไร
กุ้ง
ไอ้โอ้ไอ้
กุ้งไงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นตัวอะไรนะ นธีกลายเป็นตัวอะไร ไหนทำท่า
นี่ กาแฟอยู่บ้านเป็น
เหรอ ทำท่าสิ เฮ้ย แล้วพับเก็บยังไง เก้าอี้ พับเก็บยังไง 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 อ่ะนอนลงดิ นอนลง เฮ้ยเฮ้ย ทำได้แล้ว ทำได้แล้ว อ่า นั่นแหละ ดึงขึ้นเลย ดึงมือเดียวเลย ใช้มือเดียวดึงอย่างนี้เลยลูก นธียืนขึ้น ยืนขึ้น แล้วก็ใช้มือเดียวดึงตรงนี้ ดึงตรงนี้ ดึง ดึงมือเดียว นั่นแหละ ปล่อยมือนั้น อีกมือนี่ปล่อย อันนี้ปล่อย เอ๊ะ เก่งมาก นี่ เก็บได้แล้ว อ้าว กาง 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 กางก็ใช้มือเดียวเหมือนกันเนี่ย วาง
ว้าว
เฮ้ย พับอีกแล้ว โอ้โห พับอีกแล้ว โอ้โห เก่งจริงๆเลยเราเนี่ย เอากางอีก กางยังไง กางยังไง กางเป็นไหมครับ
อ้าว
เออโหเก้าอี้นาทีนี้เท่จริงๆเลยพับเก็บพับเก็บได้ก็ได้ อ่าอ่าแล้วพับเก็บยังไงเอานั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งโชว์ก่อนเอ้ยเท่สุดๆโอ้เท่มากเลยเก้าอี้เขาเนี่ย อืม เท่สุดๆเลย โอ้เท่จริงๆรูปหล่อ
อาจารย์ของเราเนี่ย
เอาเอาซานตาคลอสมาทำไร
อาจารย์ของเรา
ฮะ
การโก
ซานตาคลอสนอนอยู่นี่เอาไปทำอะไร ฮะ
อะไรก็อะไรก็
ก็นาทีก็จับสิครับ ถอยถอยเออเอาซานตาคลอสไปไหน หึ
อาจารย์ก็
ไปทำอะไรอะซานตาคลอสอะ หืม
อะไร
ก็เท้าซานตาคลอสไงครับลูก
ไว้ไว้
ฮะ
เราจะจับ
ฮะ เอาซานตาคลอสนั่งเหรอ อ่ะลองดิลองให้ <laughs> ซานตาคลอสมันนั่งไม่ได้มัน มันเอาไว้ให้นาทีนั่ง อ่ะนาทีนั่งเลย โอ้โหหล่อจังเลยซานตาคลอสอยู่ข้างหลังด้วย โอ้โห หล่อมากๆเอาไหนนาทีเก็บให้ดูหน่อย เก็บให้ดูหน่อยครับดึงดึงอันนั้นเลยเออดึงดึงดึงขึ้นอ่ะดึงจับจับดึง ดึงมือเดียวดึงมือเดียว นี่ไงมันมีรูอยู่นี่เห็นไหมดูนี่นาทีดูเดี๋ยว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 พ่อจะสอนเนี่ยมันมีรูอยู่เห็นไหมเอาเอานิ้วงัดเข้างัดขึ้นมาปึ๊บ มันต้องงัดงัดฝั่งนี้ลูกอ่ะหมุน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  หมุนนาทีก็ นิ้วงัดขึ้นมา นิ้วงัดขึ้นมา อ้าวงัดไม่ได้เราก็ใช้อันนี้ช่วยมือช่วยอย่างนี้อย่างนี้ นี้ช่วยแล้วก็มันขึ้นมาแล้วเราก็จับนี่ จับแล้วก็ดึง เออเก่ง เก่งมากๆเอากลาง กลางยังไง กลางเสร็จแล้วทำยังไงพลิก แล้วก็วางอึ๊บอ่า เฮ้เก่งมากมาก เก่งมากๆเลยแล้วก็นั่งโอ้โหหล่อมากเลยชูมือขึ้น ชูมือขึ้น ยกมือขึ้นแล้ว เย้ ยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุน เฮ้ยทำอะไรอ่ะพับอีกแล้วเหรอ พับอีกแล้วเหรอ เฮ้ยพับเป็นด้วยอ่ะ โอ้โหแล้วกางยังไงเนี่ย เอากางยังไงเนี่ย อ่ะกางเสร็จแล้ววางครับวางเสร็จแล้วเอาซานตาคลอสมานั่งสิ ซานตาคลอสนอนอยู่เนี่ยซานตาคลอสก็อยากนั่งเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยระวังมันหักอย่างนี้ไม่ได้อย่ากดอย่ากด
อะไร
ตรงเนี้ยมันมันยังไม่พับลง นาทีอย่ากดครับถ้ากดมันจะหักครับ อืม พับมันต้องพับสองข้าง ถ้าพับข้างเดียวเดี๋ยวมันจะหักครับ ถ้าหักแล้วก็ไม่มีที่นั่งแล้ว ครับ อืม เออโอเคเก่งมากครับ ของเล่นใหม่ของนธีครับ คุณแม่ซื้อให้เก้าอี้มหัศจรรย์ สีฟ้าขาวเก้าอี้มหัศจรรย์ของนธีครับ ใช่ไหมครับ โอ้โหโอ้โหเต้นด้วยเต้นด้วยดึงดิงดึงดิงดึงดิง โอ้เก่งจังเลยนะหันหน้าหาพ่อสิ หันหน้าหาพ่อก่อนบอกคุณผู้ชมก่อน นี่จับไว้จับไว้บอกคุณบอกคุณผู้ชมก่อนว่าของเล่นของนธีครับวันนี้มารีวิวของเล่นใหม่เก้าอี้สีฟ้าขาวคุณแม่ซื้อให้ชอบไหมครับ ชอบไหมครับชอบบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยบ๊ายบายสวัสดีครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับมารีวิวของเล่นใหม่เก้าอี้สุดสวยของนธีครับอ้าวเก็บแล้ว <laughs> โอ้บ๊ายบายคลิปนี้มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายก่อนนะครับ ฝากติดตามน้องนธี family ด้วย